ตอนที่ 185 บรรลุเคล็ดลับดาวตก
การได้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารณภาล้ำลึก การเปลี่ยนแปลงที่ 3 จะมีเงื่อนไขที่สูงอย่างมาก ต่อความแข็งแกร่งของร่างกายและการพัฒนา ด้วยการพัฒนาขอบเขตอี้หยวน5ดาราของข้าคงพยุงไว้ได้นานที่สุดคือ 7.5 นาที ยังไม่สามารถต่อกรกับผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนได้จริงๆ เวลาหลายวันที่ข้ายังเหลืออยู่นี้ จะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ในช่วงเวลาสั้นนี้คนตระกูลหลู่คงไม่อาจค้นพบที่ดินขุมทรัพย์หัวมังกรแน่ก็ดีข้าจะใช้โอกาสสั้นๆนี้พยายามยกระดับพลัง ฝึกตนในที่ดินขุมทรัพย์หัวมังกร ก็หมดปัญหาในการยกระดับพลัง จัดได้ว่า คลี่คลายเปราะหนึ่ง ส่วนการเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายยากยิ่งนัก เฮ้อหากมีวิชาเทพเซียนกายเนื้อก็คงจะดี
เย่เหวยนึกถึงการประมือกันก่อนหน้านี้กับลูลี่และลูฝูเซิง การประลองของผู้แข็งแกร่งระดับเดียวกัน หากมีวิชาเทพเซียนกายเนื้อหรือวิชายุทธฝึกฝนกายเนื้อ ก็จะยิ่งถือครองความได้เปรียบอย่างง่ายดาย เย่เหวยมองแอ่งน้ำที่เป็นคลื่นกระเพื่อม แล้วคิดในใจอย่างเงียบเชียบ วิชาเทพเซียนกายเนื้อนั้นราคาแพงอย่างมาก เย่เหวยเคยลองเช็คดูราคาของวิชาเทพเซียนกายเนื้อ ในบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนอย่างคร่าวๆ วิชาเทพเซียนกายเนื้อที่ต่ำกว่าระดับพระสุธาไม่เข้าตาเย่เหวยเลย ส่วนวิชาเทพเซียนกายเนื้อที่สูงกว่าวิชาเทพเซียนระดับนภามีราคาสูงลิบลิ่ว คุณค่าคุณูปการของเย่เหวยห่างไกลจากคำว่าเพียงพออย่างมาก ราคาสูงเกินไปก็เอื้อมไม่ถึง ที่ต่ำลงมาหน่อยก็ไม่ถูกใจ เป็นสภาพการที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ เย่เหวยต้องการค้นหาอัครเซียนชื่อสุวิถีที่สองแต่เวลาที่ใช้ในการวิเคราะห์อัครเซียนชื่อสุวิถีที่สองนั้นยาวนานเกินไป ตอนนี้เย่เหวยบรรลุได้เพียง1 ใน 5 ส่วนเท่านั้น
วิชาเทพเซียนกายเนื้อระดับพระสุธาราคาสูงเกินไป คงทำได้เพียงรอวิเคราะห์อัครเซียนชื่อสุวิถีที่สองออกมาได้ก่อน จึงจะมีคุณค่าคุณูปการไปแลกเปลี่ยนได้
เย่เหวยส่ายหัว แล้วมุ่งความสนใจไปยังเคล็ดลับดาวตกแทน เคล็ดลับดาวตกคือวิชายุทธขั้นสูงระดับลึกลับ ตามหลักเหตุและผลแล้ววิชายุทธระดับนี้ น่าจะแฝงพลังเร้นลับเอาไว้สักหน่อย อย่างเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราของสำนักเป่ยโต้กายเหล็กทองคำที่ลูลี่ฝึกฝน ต่างมีพลังพิเศษจำเพาะอันทรงพลังยิ่งนัก
เคล็ดลับดาวตกคือวิชายุทธที่บรรพชนตระกูลเย่หลงเหลือไว้ เย่อยู่ซึ่งเป็นบรรพชนตระกูลเย่เป็นถึงผู้แข็งแกร่งขอบเขตกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีพลังเร้นลับแฝงอยู่อย่างที่ไม่อาจจินตนาการได้ น่าเสียดายส่วนที่ไม่สมบูรณ์ของเคล็ดลับดาวตกมีมากเกินไป
เย่เหวยถอนหายใจอย่างเสียดายถึงแม้เย่เหวยในตอนนี้ฝึกฝนวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3สมบูรณ์แล้ว จนสามารถเพิ่มพูนการพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นถึงระดับขอบเขตกุยหยวน1ดาราแต่พยุงไว้ได้แค่เวลาสั้นๆเท่านั้นถึงแม้จะมีหวังในการต่อต้านหลู่เซียนหญิงเล็กน้อยแต่ไร้ความหวังที่จะเอาชนะหลู่เซียนหญิง
หากการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกขั้นค่อยเรียนรู้ไอกระบี่ไร้ลักษณ์ให้แจ่มแจ้งจนถึงสภาวะสำเร็จ หรือเรียนรู้วิชาเทพเซียน7สังหารเดือนดับรูปแบบที่7อาจมีความหวังที่จะสังหารลูเซียนหญิงได้ ตอนนี้คงไม่ต้องพูดถึงไอกระบี่ไร้ลักษณ์ที่สมบูรณ์มากขึ้นมันยากเย็นเกินไปเวลาสั้นๆคงไม่อาจบรรลุได้ ช่วงเวลาไม่กี่วันนี้ก่อนที่คนของตระกูลหลู่จะเข้าใกล้ที่ดินขุมทรัพย์หัวมังกร ข้าควรจะทุ่มเทไปกับการยกระดับการพัฒนาและรู้แจ้งวิชาเทพเซียน7สังหารเดือนดับรูปแบบที่7ก่อนละกัน
หลังจากที่ครุ่นคิดสักครู่เย่เหวยจึงตัดสินใจเนื่องจากเวลาจำกัดอย่างมากเย่เหวยจำต้องเลือกเช่นนี้
จริงสิไม่รู้ว่าหลังจากไร่วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3ข้าจะสามารถเข้าไปใกล้ตำหนักกษัตริย์อยู่ได้มากขึ้นหรือเปล่านะ
เมื่อนึกถึงตำหนักกษัตริย์อยู่ที่อยู่เบื้องล่างใบหน้าของเขาจึงเผยอารมณ์แห่งความเร่าร้อน
ในตำหนักกษัตริย์อยู่ข้าอยากรู้จริงว่าจะมีสิ่งลึกลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หากเข้าไปใกล้ได้อีกไม่แน่ว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมลองดูเลยละกัน
เย่เหวยมองแอ่งน้ำแล้วกำหมัดเบาๆ ตุ้ม เย่เหวยกระโดดลงไปในแอ่งน้ำเมื่อดำลงไปอย่างต่อเนื่องไอเย็นเยือกกระทบตัวยิ่งหนาวจัดมากขึ้น พอเย่เหวยรู้สึกถึงขีดจำกัดก็ไร้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3ปลาคู่หยินหยางทั้งหลายบนกระดูกส่องแสงสีทองในร่างกายปล่อยคลื่นพลังที่ลึกล้ำการพัฒนาของเย่เหวยก็แข็งแกร่งเพิ่มยิ่งขึ้น6ดารา7ดารา8ดารา10ดารา ขอบเขตกุยหยวน1ดารา คลื่นพลังหยวนของเย่เหวยราวกับใบมีดที่คมกริบช่วงเวลาแค่หนึ่งลมหายใจก็ย่างก้าวผ่านธรณีประตูขนาดมโหฬาร ที่กั้นระหว่างขอบเขตอี้หยวนและขอบเขตกุยหยวน การพัฒนาก็ยกระดับถึงผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวน1ดารา
พอระดับพลังเพิ่มขึ้นไอเย็นตรงจุดนี้ก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่แล้ว
เย่เหวยหัวเราะเล็กน้อยหลังจากที่การพัฒนาเพิ่มสูงขึ้นถึงระดับขอบเขตกุยหยวน1ดารา ไอเย็นยะเยือกก่อนหน้านี้ที่เย่เหวยทนรับไม่ค่อยไหว ก็ทำอะไรเย่เหวยไม่ได้อีก
ตำหนักกษัตริย์อยู่ข้ามาแล้ว
เย่เหวยไม่กล้าเสียเวลาอีกด้วยการพัฒนาขอบเขตอี้หยวน5ดาราของเขาในตอนนี้เป็นการฝืนตัวเองเพื่อไล่วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3ออกมา ซูม พลังหยวนแผ่ขยายเย่เหวยว่ายน้ำราวกับมังกรตัวหนึ่งมุ่งหน้าไปทางตำหนักกษัตริย์อยู่อย่างเร็วไว 300 จั้ง 200 จั้งจ้วง 100 ร้อยจั้ง ด้วยพลังขอบเขตกุยหยวนหนึ่งดาราของเย่เหวย แค่ลมหายใจเดียวก็พุ่งมาถึงตำแหน่งที่ห่างจากตำหนักกษัตริย์อยู่อีกเพียง100 จั้งก็จะถึงแล้ว ไอเย็นเยือกของที่นี่น่าสยดสยองอย่างมาก ถึงจะมีพลังของขอบเขตกุยหยวนหนึ่งดารา เย่เหวยยังรู้สึกถึงแรงกดดันเล็กน้อย
ไอเย็นเยือกที่ตำหนักกษัตริย์อยู่แผ่ออกมา น่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว
เย่เหวยสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อย มองตำหนักกษัตริย์อยู่ที่อยู่ห่างออกไป100 จั้งอย่างยากที่จะเชื่อได้ ไม่คิดเลยว่าการพัฒนาขอบเขตกุยหยวนหัวหนึ่งดาราของตัวเอง ก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ตำหนักกษัตริย์อยู่ได้อีก
ไม่ นี่ยังไม่ใช่ขีดจำกัดของข้า
เย่เหวยกัดฟันแน่น ทนรับไอเย็นเยือกที่มาจากทั้งสี่ด้านแปดทิศ จ้องเขม็งตำหนักกษัตริย์อยู่เยื้องย่างเข้าไปใกล้ตำหนักกษัตริย์อยู่อย่างเชื่องช้า 99 จั้ง 98 จั้ง 81 จั้ง ในตอนที่เย่เหวยอยู่ห่างจากตำหนักกษัตริย์อยู่ 81 จั้ง ภายใต้ความกดดันอันทรงพลังของไอเย็นที่แช่แข็งแผ่ซ่านเข้าไปในจิตวิญญาณ จนเท้าของเย่เหวยไม่สามารถย่างก้าวได้อีก
ถึงขีดจำกัดแล้ว
อารมณ์ของเย่เหวยหม่นหมองไหลทันใด ไม่คิดเลยว่าถึงจะฝึกฝนวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารณภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3จนสมบูรณ์แล้ว ก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ตำหนักกษัตริย์อยู่ได้ ริมฝีปากของเย่เหวยเขียวคล้ำ ร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เขาหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกอย่างต่อเนื่อง เพื่อต้านทานไอเย็นยะเยือกที่น่าสะพรึง แต่ในตอนที่เย่เหวยกำลังจะจากไปอย่างสิ้นหวัง ตำหนักกษัตริย์อยู่ที่ทอแสงสีเขียวสลัวนั้นสั่นไหวเล็กน้อย ตัวอักษรขนาดใหญ่ของคำว่าตำหนักกษัตริย์อยู่ประตูแสงสีทอง อารมณ์ของเย่เหวยหม่นหมองไหลทันใด ไม่คิดเลยว่าถึงจะฝึกฝนวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารณภาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3จนสมบูรณ์แล้ว ก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้ตำหนักกษัตริย์อยู่ได้ ริมฝีปากของเย่เหวยเขียวคล้ำ ร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เขาหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกอย่างต่อเนื่อง เพื่อต้านทานไอเย็นยะเยือกที่น่าสะพรึง แต่ในตอนที่เย่เหวยกำลังจะจากไปอย่างสิ้นหวัง ตำหนักกษัตริย์อยู่ที่ทอแสงสีเขียวสลัวนั้นสั่นไหวเล็กน้อย ตัวอักษรขนาดใหญ่ของคำว่าตำหนักกษัตริย์อยู่ประตูแสงสีทอง พรึบ ในตอนนี้บนตำหนักกษัตริย์อยู่ปรากฏลำแสงสีทองลำแสงหนึ่ง ซึ่งมีอักขระเซียนนับไม่ถ้วนหลั่งไหล แสงสีทองรวดเร็วอย่างมาก แค่กระพริบตาก็ส่องมายังระหว่างคิ้วของเย่เหวย ตูม แสงสีทองรวดเร็วอย่างมาก เร็วจนเย่เหวยไม่ทันได้ตั้งตัว ในเสี้ยววินาทีที่แสงสีทองมาถึงระหว่างคิ้วของเย่เหวย ความเจ็บปวดอย่างมหันต์โจมตีมาราวกับกระแสน้ำ
เจ็บปวดอย่างมาก
เย่เหวยรู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของตัวเองจะถูกฉีกขาด หลังจากที่แสงสีทองเข้าไปในระหว่างคิ้วของเย่เหวยแล้ว เลือดในกายเย่เหวินจะเดือดพล่านขึ้นมา ปั่นป่วนพลุ่งพล่านไม่หยุด ทั่วทั้งร่างกายแดงเรื่อ แม้แต่ไอเย็นเยือกซึ่งหนาวสะท้านเข้ากระดูกที่อยู่รอบกายต่างระเหยกลายเป็นไอเย็นเยือกไม่สามารถระบายความร้อนในร่างกายของเย่เหวยได้ สติสัมปชัญญะของเย่เหวยเริ่มเลือนราง ดอกบัวสีทองที่อยู่กลางระหว่างคิ้ว และภูผาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทะเลจิตต่างประทุแสงเจิดจ้า ทำให้เย่เหวยสามารถคงไว้ซึ่งสติที่ชัดแจ้งเล็กน้อย
ลำแสงนั้นคืออะไรกันแน่ไม่คิดว่าจะน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้
เย่เหวยกัดฟันอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อประคองสติที่เหลืออันน้อยนิดนี้ ตัวเองสามารถพยุงวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่3ได้เพียง 7.5 นาที ในตอนที่ผลของวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกสิ้นสุดลงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่อยู่ในร่างกายสามารถเอาชีวิตของเขาได้ในพริบตา เย่เหวยต้องการถอยหลังแต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง ราวกับว่ามีพลังไร้รูปร่างที่ทำให้ตัวเขาหยุดนิ่งกลางอากาศ ภายใต้การกระตุ้นความเจ็บปวดอย่างมหันต์จากการฉีกขาดของจิตวิญญาณเย่เหวยแผดร้องจากในลำคอปานถูกขย้ำโดยสัตว์ร้ายมีเลือดสดไหลซึมออกจากร่องฟัน ในตอนที่สติเฮือกสุดท้ายที่เย่เหวยพยายามประคับประคองเอาไว้กำลังจะเหือดหายไป ในความเจ็บปวดอย่างมหันต์สายโลหิตที่ไหลเวียนอยู่ในกายของเย่เหวยปรากฏความแวววาวอย่างเบาบางกระทัน ความแวววาวที่ปรากฏในสายโลหิต ราวกับดวงดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแสงเป็นจุดๆล่องลอยแล้วรวมเข้าด้วยกัน กาแล็กซี่ดวงดาวหลั่งไหลไปยังระหว่างคิ้วของเย่เหวยแค่เสี้ยววินาทีก็ปะทะเข้ากับแสงสีทองอันเจ็บปวดรุนแรงนั้น วิงวิงวิง กาแล็กซี่ดวงดาวและแสงสีทองพัวพันกันอย่างยุ่งเหยิงแล้วผสานเข้าด้วยกันด้วยวิธีการที่เร้นลับอย่างยิ่ง ผ่านไปหลายลมหายใจทุกสิ่งอย่างกลับเป็นปกติอย่างแปลกประหลาด กาแล็กซี่ดวงดาวที่ผสานเข้ากับแสงสีทองกลายเป็นแสงดวงดาวแต่ละจุดแต่ละจุดอีกครั้งแล้วเข้าไปยังสายเลือดของเย่เหวยอย่างเงียบๆความเจ็บปวดมหันต์หายไป อัครเซียนที่ล่องลอยในแสงสีทองก็เข้าไปอยู่ในทะเลจิตของเย่เหวย
เอ๊ะอัครเซียนเหล่านี้มัน
สติของเย่เหวยฟื้นฟูกลับมาอย่างชัดแจ้งช้าๆเมื่อรู้สึกได้ถึงอัครเซียนแต่ละวิธีที่อยู่ในทะเลจิตจึงพูดอย่างประหลาดใจ
อัครเซียนเหล่านี้เหมือนกับอัครเซียนที่ใช้ร้อยเรียงเคล็ดลับดาวตกขึ้นนี่ อย่าบอกนะว่า
ในสมองของเย่เหวยเกิดความคิดจุดประกายอย่างกระทันหันมีความเป็นไปได้ว่าแสงสีทองที่พุ่งจากบนตำหนักกษัตริย์อยู่ แฝงอำนาจจิตของกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เย่อยู่ผู้เป็นบรรพชนของตระกูลเย่เอาไว้
ต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนก็ไม่สามารถทนทานต่อความกดดันอันทรงพลังของอำนาจจิตได้ที่ข้าสามารถต้านรับไว้ได้ คงเป็นเพราะสายเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของข้าอาจมีพลังเล็กน้อยที่สืบทอดมาจากกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เย่อยู่ ทั้งยังมีกระแสความคิดของภูผาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคอยคุ้มครองทะเลจิตเอาไว้
เย่เหวยนั่งลงขัดสมาธิรีบเคลื่อนไหวพลังหยุดรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายและพลังมหาศาลที่ไหลเอ่ออยู่ในสายเลือด
พลังของสายเลือดเบาบางจนแทบจะไม่เหลือนั้นเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันอันทรงพลังจากอำนาจจิตของกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เย่อยู่จึงได้กระตุ้นสายเลือดแห่งกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์อันน้อยนิดที่อยู่ในตัวข้า
ในดวงตาของเย่เหวยเผยความตื่นเต้นล้นเอ่อออกมาอย่างยากที่จะควบคุม
อัครเซียนเหล่านี้ซึ่งไหลเวียนอยู่ในสายโลหิตของข้าอาจจะเป็นอัครเซียนที่ขาดหายไปของเคล็ดลับดาวตก
เมื่อรู้สึกถึงอัครเซียนที่ล่องลอยอยู่ในสายเลือดในใจเย่เหวยตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อมีอัครเซียนเหล่านี้แล้วในที่สุดเขาก็จะบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ได้แล้ว
ท่านบรรพชน เย่เหวยขอขอบคุณท่าน
เย่เหวยตระหนักได้ว่าการเพิ่มพูนพลังของวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกค่อยๆหมดไปจึงไม่กล้าอยู่ที่นี่ต่อ หลังจากที่โค้งคำนับอย่างเคารพต่อตำหนักกษัตริย์อยู่แล้วจึงพุ่งตัวไปด้านบนของแอ่งน้ำอย่างเร็วรี ซูม น้ำในแอ่งกระชอกรอบทิศเย่เหวยโผล่พรวดออกจากแอ่งน้ำปล่อยพลังหยวนแผ่ออกไปเล็กน้อยหยดน้ำบนร่างกายจึงระเหยหายไปในพริบตา
ลองดูหน่อยสิว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากอัครเซียนในสายโลหิตบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ได้ไหม
เย่เหวยนั่งขัดสมาธิข้างแอ่งน้ำกลั่นพลังที่ป่นป่วนในร่างกายไปพลาง ฝึกฝนเคล็ดลับดาวตกไปพลาง ระดับของเคล็ดลับดาวตกคือขั้นสูง ระดับลึกลับ หากสามารถบรรลุให้สูงขึ้นอีกระดับ อาจจะไต่ไปถึงระดับพสุธาและหลังจากที่บรรลุข้อผิดพลาดของเคล็ดลับดาวตกแล้วพลังเร้นลับที่แฝงอยู่ในเคล็ดลับดาวตกจะประจักษ์แก่สายตาทั้งหมด เย่เหวยหลับตาปิดกั้นความคิดฟุ้งซ่านในกายใจตั้งจิตมุ่งอยู่กับการบรรลุวิชายุทธเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ อัครเซียนมากกว่าหมื่นวิถีเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ในร่างกายของเย่เหวยอย่างต่อเนื่อง หากเพียงต้องการบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้ถึงระดับพสุธา คงไม่ต้องการอัครเซียนมากมายเท่าไหร่นัก หากต้องใช้อัครเซียนนับหมื่นวิถีแล้วก็ระดับของเคล็ดลับดาวตกคงไต่ไปถึงระดับนภา เคล็ดลับดาวตกคือวิชายุทธที่บรรพชนตระกูลเย่ถ่ายทอดไว้ให้บรรพชนตระกูลเย่คือผู้แข็งแกร่งขอบเขตกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นเรื่องปกติที่เคล็ดลับดาวตกจะเป็นวิชายุทธระดับนภาเย่เหวยจึงไม่รู้สึกว่ามันน่าแปลกใจเลย เย่เหวยหมกมุ่นอยู่กับการบรรลุวิชาเคล็ดลับดาวตกอย่างสิ้นเชิงจึงลืมทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนพิภพนี้เวลาผ่านไปทีละวันทีละวัน เย่เหวยยังไม่มีสัญญาณว่าจะรู้แจ้งขึ้นมาแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะเข้าฌานต่อไป ตอนที่ 186 ตัวตนเปิดเผย วันที่ 6 กล่องแกนไม้จันทร์ที่ตัดขาดการเชื่อมต่อกันระหว่างตราดวงจิตและตะเกียงดวงจิตของหลู่เริ่นในที่สุดก็หมดสิ้นประสิทธิผล ตอนนี้ณที่เรือนพักของเจ้าเมืองแห่งเมืองชิงเหย่วผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลหลู่ที่อยู่ในตำหนักพักอาศัยมีผู้เฒ่าที่แต่งกายชุดคลุมสีขาวมีผมสีแดงร่างกายสูงผอมกำลังนั่งทำสมาธิอยู่ ที่ด้านข้างของเขามีผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดาราของตระกูลหลู่10กว่าคนที่กำลังยืนอยู่อย่างเคารพ ผู้เฒ่าผอมสูงผมสีแดงนี้คือหลู่เซียนว่านซึ่งเป็นพี่ชายในสายเลือดกับผู้อาวุโสหลู่เซียนหญิงผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวน3ดารา หลายวันมานี้ใบหน้าของผู้อาวุโสหลู่เซียนว่านหม่นหมองมาโดยตลอดเขาไม่คิดเลยว่าที่ดินเขาทางเหนือจะมีปัญหามากมายถึงเพียงนี้ก่อนหน้านั้นหลู่เริ่นผู้แข็งแกร่งอี้หยวน10ดาราแห่งตระกูลหลู่ก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ถัดมาก็มีคนที่ปกปิดใบหน้าซึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาจากที่ไหน สังหารผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดาราของตระกูลหลู่10กว่าคนแม้แต่หลู่ลี่บุตรชายภรรยาคนแรกของผู้อาวุโสสูงยังต้องจบชีวิตในเงื้อมือของคนผู้นั้น หากไม่ใช่เพราะคนของตระกูลหวังฮูเหยียนออกโรงช่วยชีวิตไว้ได้ทันน้องชายที่เกิดจากพ่อแม่ท้องเดียวกันกับเขาคงจบชีวิตอยู่ที่บริเวณรอบนอกของเทือกเขารกร้างทางเหนือไปแล้ว แม้ว่าตระกูลหวังฮูเหยียนไม่ได้พูดจาบอกกล่าวอันใดแต่หลู่เซียนว่านรู้ซึ้งดีว่าคนตระกูลหวังฮูเหยียนต้องระแคะระคายเรื่องผืนดินมังกรแห่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว เพื่อผืนดินมังกรแห่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ตระกูลหลู่สิ้นเปลืองแรงในการวางแผนจัดการมากมายแต่สุดท้ายแล้วอาจจะต้องคว้าน้ำเหลว เมื่อคนของตระกูลหวังฮูเหยียนเข้ามาแทรกแซงแล้วต่อให้ค้นพบที่ดินขุมทรัพย์หัวมังกรคงไม่ยอมยกให้ตระกูลหลู่ของพวกเขาเป็นแน่ ตระกูลหวังฮูเหยียนได้กินเนื้อส่วนตระกูลหลู่ได้ซดน้ำบ้างก็ถือว่าไม่เลวแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรตอบแทนเลยกลับต้องสูญเสียผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10 กว่าคนอย่างสูญเปล่า และผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10 ดาราหลายคนอีกเพราะเรื่องนี้เองผู้นำตระกูลหลู่จึงตำหนิติเตียนหลู่เซียนว่านอย่างรุนแรงหลู่เซียนว่านที่ได้รับแรงกดดันอย่างหนักอึ้งจึงเคียดแค้นคนปิดหน้าผู้นั้นเป็นอย่างมากตั้งใจว่าต้องคิดบัญชีทุกอย่างกับเจ้าคนปิดหน้าผู้นั้นให้จงได้
ลูเริ่นหายตัวไปเดือนหนึ่งแล้ว8-9 ส่วนใน10 ส่วน คิดว่าเขาคงจบชีวิตอย่างน่าอดสูเสียแล้ว ผู้ที่สังหารคนตระกูลหลู่ต่อให้ไม่ใช่เจ้าคนปิดหน้านั้น มันก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกับเจ้าคนปิดหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สมควรตาย อย่าให้ข้ารู้ว่ามันผู้นั้นเป็นใคร ข้าจะทำให้มันรู้ว่าตายยังดีกว่าอยู่
ลูเซียนว่านใบหน้าหมองหม่นถึงขีดสุดในดวงตามีแสงแห่งความเหี้ยมโหดอันรุนแรง พรึพรึ ในตอนนี้เองตะเกียงของหลู่เริ่นวูบวาบขึ้นมาอย่างกระทันหัน ราวกับมันจะมอดดับลงได้ตลอดเวลา ผู้อาวุโสลูเซียนว่านได้ส่งคนไปนำตะเกียงดวงจิตของหลู่เริ่น จากตำหนักบวงสรวงบรรพชนแห่งตระกูลหลู่มาครานี้เมื่อมองตะเกียงของหลู่เริ่นที่มอดดับลงลูเซียนว่านเบิกตาโพลงในทันที
ข้าจะดูสิว่า ผู้ใดกันที่บังอาจสังหารคนตระกูลหลู่ของพวกข้า
ลูเซียนว่านจ้องเขม็งที่ตะเกียงดวงจิต ตะเกียงดวงจิตของหลู่เริ่นกระพริบริบหรี่ชั่วครู่แล้วมอดดับลงในทันที
ดึงวิญญาณภาพหวนคืน
มองตะเกียงดวงจิตที่มอดดับลงลูเซียนว่านเคลื่อนไหวสองแขนอย่างรวดเร็วแล้วสร้างตราประทับมือที่เร้นลับออกมาตามเสียงตะโกนทุ้มต่ำซึ่งดังจากในลำคอของลูเซียนว่าน อักขระเซียนแต่ละวิธีถูกเขียนออกมาในเวลาเดียวกันบนตะเกียงดวงจิตของหลู่เริ่นมีแสงหนึ่งพุ่งออกมา วิงวิงวิง ช่วงเวลากระพริบตาเหตุการณ์ก่อนที่หลู่เริ่นจะเสียชีวิตปรากฏที่เบื้องหน้าสายตาของลูเซียนว่านผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10 ดาราหลายสิบคนที่ยืนอยู่ข้างกายลูเซียนว่านแต่ละคนต่างตาโตจะถลนพวกเขาอยากดูด้วยเช่นกันว่าผู้ใดลงมืออย่างเหี้ยมโหดแล้วสังหารหลู่ลี่ได้
หลู่เฟิงอย่างนั้นหรือ
คนแรกที่ปรากฏเบื้องหน้าสายตาของลูเซียนว่านก็คือหลู่เฟิง
เจ้าเดรัจฉาน นี่มันกล้าที่จะทรยศสายเลือดเลยหรือ
ลูเซียนว่านจ้องเขม็งร่างของหลู่เฟิงแก้วชาที่อยู่ในมือเกิดเสียงดังปังแล้วแตกละเอียดกลายเป็นผุยผง ในดวงตาปรากฏแสงเย็นชาทั้งสองข้างราวกับเป็นเพชฌฆาต
พวกเจ้ารีบไปจับเจ้าเดรัจฉานหลู่เฟิงกลับมาให้ข้า
ลูเซียนว่านยืนขึ้นอย่างกระทันหันโกรธเกรี้ยวจนไม่อาจข่มไว้เสียงตะโกนอย่างโมโหที่ดูมืดมนนี้ดังไปทั้งตำหนักร่างกายแผ่ลมปราณอันน่าสะพรึงกลัว
ขอรับ
ภายใต้พลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัวของลูเซียนว่านผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนเหล่านั้นสั่นเทิ้มทั้งตัวอย่างทนไม่ไหว พวกเขาไม่กล้ามีความลังเลใดๆรีบรับคำสั่งอย่างนอบน้อม หลังจากที่ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดาราทั้ง5คนรับคำสั่งแล้ว ก็รีบกุลีกุจอออกจากตำหนักไปพวกเขาไม่คิดเลยว่าคนที่ลงมือสังหารหลู่เริ่นก็คือหลู่เฟิง ไม่ว่าจะพูดอย่างไรในร่างกายของหลู่เฟิงมีสายเลือดของตระกูลหลู่ไหลเวียนอยู่ผู้นำตระกูลก็ยอมรับตัวตนของหลู่เฟิงแล้วแต่หลู่เฟิงกลับไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนอกจากจะไม่ตอบแทนบุญคุณแล้วกลับสังหารคนของตระกูลหลู่อีก
ด้วยพลังของเจ้าเดรัจฉานหลู่เฟิง คงไม่อาจสังหารหลู่เริ่นได้ เจ้าเดรัจฉานนั่นจะต้องร่วมมือกับคนนอก
ลูเซียนว่านกัดฟันอย่างโกรธจัดเต็มที่ จ้องเขม็งภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นกลางอากาศหลู่เริ่นคือผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดาราการพัฒนาของหลู่เฟิงเป็นเพียงขอบเขตอี้หยวน4ดาราเท่านั้น หากหลู่เฟิงไม่มีผู้ช่วยตัวหลู่เฟิงเองก็ไม่สามารถสังหารหลู่เริ่นได้ ลูเซียนว่านกำหมัดแน่นจนเกิดเสียงดังกึกๆรอคอยภาพเหตุการณ์ต่อไปที่จะปรากฏ หลังจากที่ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดาราทั้ง5คนของตระกูลหลู่รับคำสั่งแล้วออกไปจากตำหนัก ภาพเงากลางอากาศหมุนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันฉากที่สองของภาพเหตุการณ์ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสายตาของหลู่เซียนว่านคือฉากที่เย่เหวยไร้วิชาเทพเซียนสามกระบี่หยวนเดือนดับโจมตีหลู่เริน
กล้าสังหารคนตระกูลหลู่ของข้ามีโทษถึงตาย มันจะต้องรับโทษทัน10ชั่วโคตร
ลูเซียนว่านจ้องร่างของเย่เหวยอย่างจะกินเลือดกินเนื้อใบหน้าโหดเหี้ยมถึงขีดสุดคำพูดที่เย็นชะเล็ดลอดออกจากไรฟัน
คนผู้นี้คือใครกัน ตรวจสอบให้ข้า ข้าจะฆ่ามัน10ชั่วโคตร
ลูเซียนว่านเป็นถึงผู้อาวุโสของตระกูลหลู่ผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวน3ดาราที่สูงศักดิ์เมื่อระบุศัตรูแน่วแน่ก็จะไม่หลงเหลือความปราณี
คนผู้นี้คือ เย่เหวย ไม่ผิดแน่ต้องเป็นเย่เหวยแห่งตระกูลเย่
ลูเตอร์ผู้ที่เคยไปเยือนตระกูลเย่จดจำเย่เหวยได้เย่เหวยคือศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้อายุเพียง16ปีไม่เพียงก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนแล้วเท่านั้นแต่ยังได้รับการขนานนามปรมาจารย์อัครเซียน3ดาราแสดงผลงานอย่างส่องประกายถึงขีดสุดถึงแม้หลู่เต๋อเคยพบเย่เหวยเพียงแค่ครั้งเดียวแต่กลับจดจำเย่เหวยได้อย่างฝังใจ
เจ้ารู้จักคนผู้นี้อย่างนั้นหรือ
ลูเซียนว่านจ้องเขม็งไปที่หลู่เต๋อ
รายงานผู้อาวุโส คนผู้นี้คือเย่เหวยแห่งตระกูลเย่เมืองชิงเยวข้าเคยพบเจอเขาหนึ่งครั้ง
หลู่เต๋อมองผู้อาวุโสลูเซียนว่านแล้วรายงานออกมาอย่างนอบน้อม
เย่เหวยตระกูลเย่ ดี ดีมาก เจ้านำคนไปที่ตระกูลเย่ แล้วจับกุมตัวเขามาให้ข้า จากนั้นสังหารหมู่ตระกูลเย่ซะริอาจมาแต่ต้องคนตระกูลหลู่ของข้า ข้าจะฆ่าไม่เว้นไม่ให้เหลือแม้แต่หมาหรือไก่สักตัว
คำพูดเลือดเย็นพ่นออกจากปากของหลู่เซียนว่าน พูดออกคำสั่งอย่างโหดเหี้ยม
แต่ว่า
ใบหน้าของหลู่เต๋อเผยความลำบากใจออกมา พูดอย่างลังเลว่า
ผู้อาวุโส เจ้าหนูเย่หวนี้ไม่ธรรมดา เขาเป็นศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้ ทั้งยังเป็นปรมาจารย์อัครเซียนสามดารา
หลู่เต๋อมองผู้อาวุโสหลู่เซียนว่านอย่างค่อนข้างหวั่นเกรง คำพูดลังเลอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้อย่างนั้นหรือ
หลู่เซียนว่านขมวดคิ้วเล็กน้อย ปรมาจารย์อี้คือปรมาจารย์อัครเซียน10 ดารา อีกแค่ครึ่งก้าวจะย่างเท้าสู่ผู้ปกครองแห่งอัครเซียน บารมีสูงส่งหากไม่ถึงที่สุดแล้วจริงๆ หลู่เซียนว่านคงไม่กล้าแสหาเรื่องปรมาจารย์อี้ เพราะในตอนที่ย่างก้าวเข้ามาในเมืองชิงเหยว เขาได้ออกคำสั่งไปแล้วว่าไม่ให้คนตระกูลหลู่ยุแย่ปรมาจารย์อี้ ลังเลเล็กน้อยเพียงครู่เดียว ในตาของหลู่เซียนหญิงมีแสงเย็นชาวุบวาบแล้วพูดอย่างเหี้ยมกระหือว่า
เจ้าหนูนั่นสังหารคนตระกูลหลู่ของข้า ใครก็ไม่อาจปกป้องมันได้ แม้แต่ปรมาจารย์อี้ก็ทำไม่ได้
ที่เขาไม่ต้องการยุแย่จนผิดใจกับปรมาจารย์อี้ ไม่ใช่เพราะเกรงกลัวปรมาจารย์อี้ แต่เป็นเพราะให้เกียรติปรมาจารย์อี้ก็เท่านั้น แต่เย่เหวยสังหารผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10 ดาราของตระกูลหลู่ อีกทั้งเจ้าคนปิดหน้าที่เข่นฆ่าผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนของตระกูลหลู่10 กว่าคน รวมถึงสังหารบุตรชายภรรยาคนแรกของผู้อาวุโสสูง ก็อาจจะเป็นเย่เหวยด้วยเช่นกัน เย่เหวยในตอนนี้ได้ล่วงเกินขีดจำกัดความอดทนของคนตระกูลหลู่เสียแล้ว
แต่ว่า
ตระกูลหลู่จะไม่ไว้หน้าปรมาจารย์อี้ก็ได้ แต่สถานะซีเสินจงของเย่เหวย ตระกูลหลู่จำต้องชั่งน้ำหนักพิจารณาอย่างละเอียด
10 วันก่อน ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมลรัฐชิง ยืนยันสถานะซีเสินจงของเย่เหวยและ หากแต่ต้องเย่เหวยหรือตระกูลเย่ละก็ เกรงว่าตระกูลหลู่ของพวกเรา คงไม่มีหน้าไปอธิบายกับภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแล้ว
ซีเสินจงอย่างนั้นหรือ
หลู่เซียนว่านสีหน้าเปลี่ยน เขาไม่คิดเลยว่าเย่เหวยจะเป็นอัจฉริยะที่ถูกจัดอันดับเป็นซีเสินจง อัจฉริยะแห่งซีเสินจงจะได้รับความคุ้มครองจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียน แม้แต่ตระกูลหลู่เอง ยังไม่กล้าแต่ต้องคนที่อยู่ในความคุ้มครองของภาคีปรมาจารย์อัครเซียน ไม่เช่นนั้นจะต้องเปลี่ยนอริกับภาคีปรมาจารย์อัครเซียนทั้งหมดทั้งมวล
มิน่ามันถึงได้กล้าสังหารแม้แต่คนตระกูลหลู่ของข้า
หลู่เซียนว่านกำหมัดแน่น ใบหน้าเผยความทะมึงถึงมากยิ่งขึ้น
ซีเสินจบ
ดี
ดีมากทั้งจักรวรรดิต้าโจวนี้ไม่มีผู้ใดกล้าแต่ต้องผู้ที่อยู่ในความคุ้มครอง ของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนอย่างโจ่งแจ้ง แต่เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนหนึ่ง บังอาจมาระรานตระกูลหลู่ของข้า ตระกูลหลู่ของข้าคงไม่กล้าทำอะไรเจ้า ซึ่งหน้าได้ในตอนนี้ แต่ลับหลังก็มีเป็นร้อยวิธีที่จะเชือดเจ้า หากไม่สังหารเจ้า ข้าหลู่เซียนว่านสาบานว่าจะไม่ขอเป็นคน
หลู่เซียนว่านหัวเราะอย่างน่าเกรงขาม เอ่ยปากออกคำสั่ง
ปิดล้อมตระกูลเย่ไว้ ข้าจะพยายามทุกวิถีทางที่สามารถใช้พลังบีบคั้นตระกูลเย่ให้จงได้ ฮึเจ้าหนูนั่นจะต้องแอบซ่อนในที่ดินเขาทางเหนือแน่ ปล่อยข่าวออกไปว่าตระกูลหลู่กำลังจะจัดการตระกูลเย่ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไม่โผล่หัวออกมา
ลูเซียนว่านพูดด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขาม ปรีลูกตาอย่างคนเจ้าเล่ห์
อยู่ในเมืองชิงเหยวข้าคงไม่กล้าแตะต้องเจ้า แต่ในที่ดินรกร้างที่อยู่บนเขาทางเหนือนั้น ต่อให้ข้าปลิดชีวิตเจ้า ก็คงไม่มีผู้ใดรู้ว่าข้าแห่งตระกูลหลู่เป็นผู้สังหารหรอก แจ้งข่าวแก่ผู้อาวุโสหลู่เซียนหยิง ให้เขาจับตามองที่ดินเขาทางเหนือ ในตอนที่เย่เหวยโผล่หัวออกมา ให้ข้าทิ้งได้ทันที
ในตอนที่ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน10ดารา5คนของตระกูลหลู่กำลังนำทีมผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนทั่วไปหลายสิบคนกุลีกุจอออกไปจากที่พำนักเพื่อจะไปเตรียมการจับกุมตัวหลู่เฟิงนั้น หลู่เฟิงและบิดาของเขาปรมาจารย์มู่ได้หลบหนีออกจากเมืองชิงเหยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนของตระกูลหลู่จึงคว้าน้ำเหลว เมื่อข้อมูลนี้เข้าหูหลู่เซียนว่านหลู่เซียนว่านโมโหจนหน้าแดงเย่เหวยในตอนนี้ได้รับความคุ้มครองจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนมันชัดเจนแล้วว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้แต่แล้วหลู่เฟิงก็ยังดันมาหนีไปได้อีก ความรู้สึกนี้ราวกับใช้พลังทั้งหมดปล่อยหมัดต่อยไปอย่างเต็มที่แต่กลับต่อยได้แค่อากาศเป็นความรู้สึกเดือดดาลและความอัปยศอดสูที่ไม่สามารถขจัดไปได้ ทำให้หลู่เซียนว่านราวกับจะคลุ้มคลั่งดังเชื้อเพลิงที่ถูกเติมในกองไฟจนลุกโชนหลู่เซียนว่านคงเหลือแค่วิธีการกักกันตระกูลเย่แล้วปล่อยข่าวว่าจะจัดการตระกูลเย่ให้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้หลู่เฟิงและปรมาจารย์มู่จะจากเมืองชิงเหยี่ยวไปแล้วแต่ปรมาจารย์มู่อาศัยในเมืองชิงเหยี่ยวมาหลายปีจึงมีเส้นสายอยู่ทั่วทั้งเมืองชิงเหยี่ยวข้อมูลที่ตระกูลหลู่ปิดล้อมตระกูลอยู่และบีบคั้นตระกูลเย่จึงแพร่กระจายมาเข้าหูของหลู่เฟิง หลู่เฟิงจึงรีบแจ้งเตือนแก่เย่เหวยผ่านทางบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนอย่างรวดเร็ว
ในตอนนี้ตระกูลหลู่คงยังไม่กล้าแตะต้องตระกูลเย่ของเจ้าหรอก คงแค่บีบคั้นให้เจ้าปรากฏตัวเท่านั้น มันจะดีที่สุดถ้าเจ้าไม่ปรากฏตัวออกไป ไม่เช่นนั้นชีวิตของเจ้าคงยากจะปกป้องไว้ได้
ข้าเข้าใจแล้ว
สายตาที่ยากจะคาดเดาของเย่เหวยมองไปไกลลิบยังทิศทางของเมืองชิงเหยี่ยวถึงจะพูดไปเช่นนั้นแต่ในใจของเย่เหวยจะปล่อยวางจากตระกูลเย่ได้อย่างไร คนตระกูลหลู่ไม่กล้าแตะต้องตระกูลเย่อย่างโจ่งแจ้งแต่ด้วยพลังอำนาจของพวกเขาเพียงแค่ใช้ทักษะเล็กน้อยแอบเล่นงานตระกูลเย่ตระกูลเย่ก็ไม่อาจแบกรับได้แล้ว
คนตระกูลหลู่หากตระกูลเย่ของข้าต้องบาดเจ็บแม้เพียงเล็กน้อยข้าจะเอาคืนพวกเจ้าเป็น10 เท่า
ณที่ดินขุมทรัพย์หัวมังกรข้างแอ่งน้ำที่เงียบสงัดเย่เหวยกำบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนแน่นมาก ในดวงตามีความเย็นเยือกที่เอ่อล้นออกมา จบตอนที่186โปรดติดตามตอนต่อไป